น้องปอยลูกท่าเรือครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สุริฉัน ยังไม่ชัวร์ มาแต่งตัว เป็นชาย พ่อขุนจรแกคงจะหมาย กลัวคนทั้งหลาย ดู หมิ่น ฉันกลัวตำรวจ จะกวดไล่ เพราะพ่อ นิสัย เป็นโจร ไม่อยากให้พ่อ เป็นทมนประเดี๋ยวต้องโดนยิงดิน ชอบพาลูกน้องตามก้น ทำไม พ่อปลน เขากิน สุริฉันเกิดมา สุริฉันน่ะมีพ่อ นั่นก็คือพ่อมเหสวน สุริฉันเคยเตือนพ่อตั้งหลายครั้งแล้วว่าไอ้พ่อนั้นเลิกอาชีพโจรสักทีแต่พ่อก็บอกกับสุริฉันเอาไว้ว่าอาชีพโจรนั้นเป็นอาชีพที่เลี้ยงสุริฉันมาตั้งแต่เล็กจนโต
พบกับดาวตลกน้อง
จะทำยังไงได้